สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาซื้ออะไร ตั้งใจมาซื้ออาหาร
เคยมาป่ะ
เคยแต่จำไม่ได้
อ่ะ ไหนเรามาลองชิมหน่อยมา
อ่า
ไหนตักชิมหน่อยว่ารสชาติหอเจี๊ยบหม้อ นะตักลงไป หรือเอาพริกว่าเอาพริกไทยป่ะ
ใส่พริกไทยก็ดี
อ่า เอาหมูแรงลงไปหน่อย นะนะอาม่าพาชิมนะ อาม่าพาอาม่าพากินเนี่ย
มาพากิน
รสชาติอร่อยป่ะ
ใช้ไรใช้ไร
หอเจี๊ยบหม้อ
อ้าว
ไหนลองกินหน่อยลองโชว์หน่อยโชว์หน่อยว่า ก้อนใหญ่ป่ะ
ได้อืม
นี่คือตัดตัดออกมาแล้วใช่ป่ะ
ไม่ตักออกมาแล้ว
อ่า เอาผักมาหน่อยป่ะผักช่อย อืมเอาใส่พริกไทยป่ะ รสชาติใช้ได้นะ
ใช้ได้อร่อย
นะอาม่าพาเที่ยวนะ บรรยากาศร้านวันนี้เงียบปกติคนแน่นเลยกินเสร็จแล้วอาม่าจะมาแวะตลาดใช่ป่ะ
ใช่
ไหนไหนโชว์หน่อยว่ามีอะไรบ้างในตลาด
โอ้ยมีของแจก
อาม่าเนี่ยดูดิกุยใช้กล้วย
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวนี้มีกุยใช้แบบว่าช่องแข็งแล้วนะ
เออ เออ
มีหมดเลยอาม่าเห็นไหม
อืม มีทุกอย่าง
ไม่เข้าใจบางคนทำไมไข่เจียวไม่เป็นอ่ะ
ไข่เจียวก็ไม่ยากนี่
เออบางคนทำไม่เป็นเนี่ย
ตีตีตีแล้วก็
ที่ใส่ปอเปี๊ยะเออเห็นไหม
อืมแล้วก็ใส่ซีอิ๊วก็ใส่
มีหมด
ชูรสนิดหน่อย จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ชูรส
เนี่ยปอเปี๊ยะอาม่า
นะ อืมไหน
นี่ มีทุกอย่างวันนี้ มีนมจีบก็มีเห็นนะนมจีบแช่แข็ง มีหมดเลยอาม่า